โอ๊ยเจ็บจังเลย
ไม่เป็นอะไรอะลูกไปทำอะไรมา
หนูดีมาแล้วจ้า โอ๊ยเจ็บแผลจังเลยโอ๊ยเจ็บแผลโอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บจังเลย โอ๊ยน้องนายน้องนายเป็นแผลใหญ่เลยเฮ้ยน้องนายแผลเหมือนกันเลยแผลใหญ่เหมือนกันเลยมามีมามีมาช่วยหนูหน่อยหนูกับน้องนายล้ม อุ้ยน้องนายเจ็บไหม อุ้ยน้องนายเจ็บไหมแผลใหญ่เลย
หนูดีน้องไนล์ ไม่เป็นอะไรอะลูกไปทำอะไรมา
หนูเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วล้มส่วนน้องนายเล่นสกูตเตอร์แล้วล้มค่ะ
เห็นไหมมามีบอกแล้วว่าการเล่นสเก็ตบอร์ดกับสกูตเตอร์มันอันตรายเวลาจะเล่นต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันทุกครั้งเข้าใจไหมลูก
โอเคค่ะมามีเดี๋ยวครั้งหน้าหนูจะใส่ safety นะคะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ดีแล้วลูกคราวหน้าต้องระวังกันนะคะ
ค่ะ
ไปเราไปหาหมอกันอุ้ยแผลใหญ่มากเลยคุณเขากลัวไหมลูก คุณเขากลัวไหม มามาลูกมา
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock.
เพื่อนๆอย่าลืมนะคะเวลาเราจะเล่นกีฬาอะไร ที่มันผาดโผนอย่าลืมใส่ safety ด้วยนะคะเวลาเราล้มจะได้ไม่บาดเจ็บเหมือนหนูดีนะคะถ้างั้นขอตัวลาไปกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องหนูดีด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีทำคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมใส่ safety กันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ให้น้องหนูดีด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย